สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเรานะคะ NoonJuu Together กลับมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวเกาะเกร็ดกันค่ะ ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ สตาร์ทด้วยนี่เลยค่ะ เราใช้วิธีการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะไปนั่งเรือต่อกันค่ะ เริ่มต้นก็คือนั่งรถไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่สายไหนเนาะก็ให้มาลงที่สะพานตากสินนะคะ สถานีสะพานตากสินเนาะทางออก2นะคะ แล้วก็เดินลงบันไดเลาะๆมาเรื่อยๆเลยค่ะ ตรงนี้มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ ก็จะเป็นท่าเรือสาทรค่ะ นี่เลย วันนี้เรามาเป็นเช้าวันอาทิตย์นะคะ จริงๆตอนแรกเราก็ไม่รู้ค่ะว่าเขาอะเรือเริ่มวิ่งตอนไหนนะคะ เราเคยมาแต่วันธรรมดาเนาะ นี่ค่ะ เราก็มาดูตารางก่อน เนี่ยค่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาเริ่มกี่โมง อย่างวันอาทิตย์เนี่ยเรือเขาเริ่มวิ่งตอนประมาณ 9:30 นนะคะ ในเรือสีธงส้มนะคะ เรือธงส้มวันนี้เราจะไปเรือธงส้มเนาะ เพราะว่าค่าเรือเนี่ยประมาณ 16 บาทตลอดสายนะคะ ก็จะแวะไปเรื่อยๆแหละค่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากรอธงส้มก็รอธงสีอื่นได้นะคะ แต่วันนี้เราไปธงสีส้มค่ะ ถ้าวันนี้วันอาทิตย์เราก็ต้องเริ่มเดินทาง 9:30 นนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะรอได้ แต่ถ้าเกิดเป็นวันเสาร์ก็เริ่มสตาร์ทที่ 8:30 นนะคะ แต่ถ้าเกิดเรือโดยสารวันธรรมดาก็คือเริ่ม 6 โมงเช้าค่ะ นี่เรือเรามาแล้วค่ะ ก็รอไม่นานนะคะ ก็ตามเวลาเลยค่ะ พอเรือมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้ลงไปรอที่โป๊ะนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือไปเลยเนาะ ก็อันนี้ก็เลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัยนะคะ ก็เราจะขึ้นตั้งแต่ท่าเรือสาทรเนาะไปจนสุดทางเลยนะคะ ก็คือนั่งต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็คือลงที่ท่าน้ำนนท์นะคะ อันนี้เป็นสถานีปลายทางแล้ว ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปเที่ยวตรงนนทบุรีหรือว่าเกาะเกร็ดเหมือนเราแบบอยากนั่งเรือเที่ยวก็นั่งไปแล้วก็ซื้อตั๋วนั่งเรือกลับมาก็ได้ค่ะ เนี่ยก็ผ่านวัดอรุณผ่านไอคอนสยามผ่าน พานนกศิริราชอะไรประมาณนี้ค่ะ ผ่านมาเรื่อยๆนะคะ จนสุดทางเลยค่ะ ก็มีคนมาลงที่ท่าน้ำนนท์นี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็น่าจะแบบมาเที่ยวแถวๆนี้หาของกินแล้วก็อาจจะนั่งกลับอะไรเงี้ย แต่เราเดี๋ยวจะไปต่อกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ ถึงแล้วค่ะ N30 นนทบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เกาะเกร็ดค่ะ ถ้าเกิดใครไม่ได้มาโดยเรือก็นั่งรถเมล์ต่อเดียวก็ได้นะคะ ขึ้นที่อนุสาวรีย์ก็เหมือนมีรถเมล์นั่งยาวมาจนถึงเกาะเกร็ดอยู่ค่ะ แต่ว่านี้เรานั่งเรือมาเนาะ เราก็เดินตามนี้เลยค่ะ ออกมาจะเห็นหอนาฬิกาใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินมาทางซ้ายค่ะ ก็เดินเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราจะไปหาป้ายรถเมล์กันนะคะ นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ ข้างทางก็คือของกินเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไปกินกันที่เกาะเกร็ดนะคะ ก็เลยเก็บท้องไว้ก่อนค่ะ ยังไม่ซื้อของอะไรนะคะ นี่เดินไปเรื่อยๆ ก็คือแบบมีขนมปัง มีร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะ เต็มเลย นี่ แล้วก็เดินมาจนถึงป้ายรถเมล์ป้ายนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อยู่แถวๆป้ายประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยรถเมล์เรามาแล้ว สาย 32 นะคะ ขึ้นไปเลยค่ะ เป็นรถแอร์ รอแป๊บเดียวค่ะไม่นานเลย หาที่นั่งได้เลยค่ะ พี่กระเป๋ารถเมล์คันนี้แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ เราก็บอกเขาว่าเราจะไปเกาะเกร็ดนะคะ ก็ไม่เคยไปนะคะก็แนะนำค่ะว่าเดี๋ยวลงตรงนี้ตรงนี้นะ พอถึงป้ายเขาก็รีบบอกเลยค่ะ ก็ตั๋วรถเมล์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้คนละ17 บาทนะคะ ก็นั่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ พี่เขาก็แนะนำดีมากเลยค่ะ นี่นั่งไปจนสุดทางค่ะ เขาให้เราลงตรงนี้แหละค่ะ เขาก็บอกว่าไปทางซ้ายก็ได้ไปทางขวาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไปทางซ้ายก็ให้เข้าทางโลตัสเล็กนะ มันจะมีซอยเข้าไป แต่ว่าถ้าเกิดจะไปตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวเข้าไปในวัดแล้วก็เดินอ้อมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า จะเดินเลียบถนนไปก็ได้นะคะ เดินไปนิดเดียวก็ถึงทางที่จะเลียบไปขึ้นเรือข้ามฟากแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือใกล้แล้วนะคะ เราก็เลยเดินตรงมาเนี่ยค่ะเราก็เข้าไปไหว้พระนิดนึงนะคะ ตรงวัดบ่อเนาะเขาก็บอกว่าเดินเข้าไปได้นะก็ออกอีกประตูนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเดินลัดวัดนะคะ แนะนำว่าเดินเลียบถนนไปก็ได้ค่ะ นิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ก็จะมาถึงตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นเหมือนเป็นร้านขายของอยู่ใต้สะพานเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เดินเลียบน้ำมาอย่างเงี้ยค่ะ เรื่อยๆเนาะ อันนี้เราก็มาครั้งแรกเหมือนกันค่ะ ทางนี้เราก็ ปกติเราก็เหมือนไม่ได้มาทางนี้แต่ก่อนนะคะ แบบสมัยก่อนเลยค่ะ คือไม่ได้มาเที่ยวนี่ประมาณเกือบ10 ปีแล้วเหมือนกันค่ะ ก็เลยลองมาอีกรอบ อันนี้ก็เป็นทางใหม่ที่เรา เหมือนจะเดินมาตะล็อกตอกแตกของเรานะคะ เนี่ยค่ะใกล้ถึงแล้วค่ะ แล้วก็เดินเลียบน้ำไปเรื่อยๆค่ะ เหมือนเดินย้อนลงไปอะค่ะ จนมาถึงวัดอีกวัดหนึ่งอะค่ะ ที่แบบจะมีคนเยอะๆ ตรงนี้จะเป็นเรือข้ามฟากนะคะ จะมีเรือข้ามฟากข้ามสองฝั่งเนาะ ก็สามารถขึ้นตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไปจ่ายตังฝั่งนู้นนะคะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นวัดค่ะ เราลืมถ่ายมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่ามันเป็นหน้าตาแบบไหนเนาะ ตอนนั้นก็คือแบบเหมือนเรือเขามาพอดีเราก็เลยตื่นเต้นค่ะ จะข้ามเรืออย่างเดียว ก็จะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์มีแบบคนเยอะๆ มีเป็นวัดใหญ่ๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขึ้นเรือตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะเรือมาแล้วเขาก็ให้ขึ้นไปก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยไปจ่ายเงินที่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งเกาะเกร็ดนะคะ ก็จะมีนายท่าเก็บเงินอยู่ นี่ค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ ไม่ได้มานานแล้วนะคะ แบบเกือบ10 ปีค่ะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า นี่มาถึงแล้วค่ะ คนก็ยังเยอะอยู่นะคะ อันนี้เรามาตั้งแต่ประมาณต้นเดือนมกรานะคะ ช่วงวันหยุดปีใหม่ค่ะ เราไม่ได้ไปต่างจังหวัดเนาะ เราก็เลยลองเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพดูนะคะ ก็มาไหว้พระทำบุญแล้วก็เดินหาของกินค่ะ เข้ามาค่ะ มันจะมีให้เดินได้ทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็เลยมาเรียบมาฝั่งขวาก่อนนะคะ มาไหว้พระก่อน แล้วก็เดินเลาะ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 ดูของก่อนนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินตอนหลังๆนะคะ ตอนท้ายๆ นี่ค่ะ ก็ชื่อวัดเลยนะคะ ก็เดินมาก็เป็นเจดีย์เอียงอยู่ข้างๆตรงแม่น้ำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้นะคะ คนก็ยังมีมาเที่ยวบ้างนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า เป็นช่วงแบบหยุดปีใหม่เนาะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะคะ นี่ค่ะก็มาถึงแล้วก็ป้ายก็คือใหญ่แบบนี้นะคะก็มีทั้งภาษาต่างประเทศแล้วก็ภาษาไทยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะก็มีคนมากราบไหว้เจดีย์เอียงอยู่เนาะแล้วก็จากฝั่งที่วัดเมื่อกี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไหว้ขอพรแล้วนะคะถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในกันค่ะ คือของกินเขาก็คือเยอะมากเลยค่ะเยอะตั้งแต่ทางเข้าไปเลยค่ะ ส่วนใหญ่ที่นี่เขาก็จะพูดถึงทอดมันหน่อกะลานะคะแล้วก็พวกเครื่องปั้นดินเผาเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเราจะไปทำอะไรบ้างในกิจกรรมวันนี้เนาะ นี่ค่ะตอนแรกเราจะซื้อแต่เจ้าแรกแล้วนะคะทอดมันหน่อกะลาแต่ว่าเราจะเดินดูกันข้างในก่อนค่ะว่ามีขายไหมนะคะ ส่วนใหญ่ก็ที่เราเห็นก็จะเป็นแบบเหมือนของกินของใช้ที่ชาวบ้านเขาเอามาขายนะคะทั้งมีทั้ง สมุนไพร แล้วก็พวกงานสารงานประดิษฐ์อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็พวกเครื่องปั้นดินเผาประมาณเนี้ยเหมือนเรามาถึงเรายังไม่ได้กินอะไรนะคะแล้วก็แวะก่อนค่ะ ยังเดินไม่ถึงไหนเลยค่ะแวะกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว วันนี้เรามีเพื่อนร่วมเดินทางอีกหนึ่งคนนะคะ ก็เป็นเพื่อนของคุณขนุนเนาะเขาก็มาเดินเที่ยวด้วยนะคะ ก็มาด้วยกัน นี่ค่ะก็กินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำค่ะ ก็เย็นสบายค่ะช่วงนี้อากาศไม่ร้อนด้วยกำลังเย็นๆเลยนี่ค่ะก็มีคนมา กินกับเราด้วยนะคะ <laughs> ลมแรงมากเลยค่ะแบบเย็นมากแล้วก็กินเสร็จก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมธรรมชาติขายกล้วยขายน้ำพริกอะไรพวกนี้ค่ะงานแบบเหมือน อารมณ์เหมือนงานโอท็อปงานพื้นบ้านเขาก็มาขายกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นของแหล่งชุมชน ใครอยากซื้ออะไรก็ซื้อติดมือไปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะที่นี่เขาก็จะเหมือนเป็นเกาะนะคะ เป็นแบบว่าเป็นทางเดินโดยรอบเหมือนเกาะเลยค่ะแล้วก็ให้เราเนี่ยเช่าจักรยานปั่นเองเพื่อเที่ยวเล่นก็ได้หรือว่าเราจะเดินรอบเกาะก็ได้แต่ว่า อย่างเราก็เดินได้พักนึงค่ะแล้วเราก็เดินย้อนกลับอันนี้เราเดินประมาณนึงนะคะแล้วเราก็เริ่มหิวอีกแล้วค่ะหิวขนมค่ะขนมร้านนี้อร่อยนะคะเนี่ยค่ะขนมตาลคุณเอ ก็คือเราลองซื้อชิมเนาะชุดหนึ่ง30 บาทค่ะไม่แพงก็เป็นเหมือนแบบขนมถ้วยขนมตาล เหมือนทำจากมันม่วงอะไรพวกนี้ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะแบบหอมมากอร่อยค่ะอร่อยดีเลยค่ะแบบกำลังหนึบๆด้วยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสมุนไพรนะคะก็มีทั้งยาลมยาดมยาหมองแล้วก็สบู่ค่ะก็ได้คนละชิ้น2ชิ้นนี่พอได้ของอะไรเรียบร้อยแล้วก็มาหาน้ำกินค่ะ ก็มาเจอร้านคุณยายท่านหนึ่งนะคะก็นี่ค่ะ ซื้อแก้วกลับบ้านด้วยก็เหมือนแก้วแล้วก็ใส่น้ำให้นะคะ40 บาทก็รู้สึกว่าก็ไม่แพงค่ะก็ได้แก้วกลับบ้านด้วย เป็นของที่ระลึกวันนี้ค่ะ คุณผู้ชายเขาก็ซื้อไปแก้วหนึ่งนะคะเราก็กินกับเขาค่ะ นี่ก็เป็นของที่เขาขายข้างๆกันนะคะเครื่องปั้นดินเผาเล็กๆเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านที่เขาปั้นกันนะคะ ว่าเราก็อยากลองค่ะ แล้วก็มาเจอตรงนี้ค่ะ เขาก็แนะนำค่ะ มีคุณพี่คนนี้ค่ะ เขาจะคอยตะโกนเรียกตลอดนะคะ เข้าไปดูข้างในได้นะ ข้างในแบบมีสาธิตวิธีปั้น แล้วก็มีของขายเครื่องปั้นดินเผาไปชมได้ชมฟรีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเดินเข้ามาแล้วคุณพี่เขาก็แบบ กำลังเชิญชวนว่า มี วิธีการปั้นนะ แบบมาดูไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ใครอยากปั้นก็ปั้นได้นะคะ เขาก็ให้เราลงชื่อแล้วก็จ่ายค่าปั้นเนี่ยค่ะ ค่าทำของเราเองเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ได้ของเรากลับบ้านด้วย ก็คือคนละ100บาทนะคะ ค่าดิน ค่าปั้น ค่าของพวกเนี้ยค่ะ สนุกดีค่ะ พี่เขาก็จะคอยบอกคอยสอนนะคะ ใจดีมากเลยคนทำนี่คือแบบว่าเขาต้องใจเย็นมากเลยค่ะ เขาเจอแบบนักท่องเที่ยวทั้งวันเนาะ เขาพูดจาเพราะมากเลยค่ะร้านนี้นะคะ เขาก็คอยช่วยค่ะ ก็ทำกัน2คนกับเพื่อนของคุณผู้ชาย คุณผู้ชายเขาก็ถ่ายอย่างเดียวค่ะ เขาไม่ทำด้วยนะคะ นี่ เขาก็มาช่วยค่ะ เขาก็แนะนำวิธีแบบนี้นะทำไว้อะไรเงี้ยค่ะ ก็สนุกมากเลยค่ะ คือแบบ เรารู้สึกว่าเราก็ทำได้นะคะ <laughs> นี่ พอทำอันนี้เสร็จเดี๋ยวเขาก็จะให้เราไปตากค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ แบบพี่เขาใจดีมากเลย ใจเย็นมาก สอนคนทั้งวัน พอได้เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราไปตากผึ่งแดดผึ่งลมไว้หน้าร้านค่ะ ก็ให้ทำสัญลักษณ์ไว้นะคะ แล้วก็เขียนชื่อไว้ข้างในค่ะ แล้วก็ให้ตากแดดไว้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยไปรับคืนค่ะ เราก็เลยเดินย้อนกลับมาเพื่อจะไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกี้เรามาฝั่งขวาเนาะจากท่าเรือ เดี๋ยวเราจะเดินย้อนไปฝั่งซ้ายนะคะ ก่อนที่จะไปก็แวะอีกแล้วค่ะ หาของกินเนี่ยค่ะ ทอดมันหน่อกะลาค่ะ ของขึ้นชื่อของที่นี่ นอกจากทอดมันหน่อกะลาแล้วก็ยังมีพวกดอกไม้ทอดนะคะ เราก็จะลองชิมค่ะ พวกเฟื่องฟ้า ดอกเข็ม ดอกอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ เขาก็บอกว่าเอาไปลองไหม เราก็เลยรวมๆมาเลยนะคะ 50 บาท ได้เยอะมากเลยค่ะ เต็มถ้วยนี่แหละค่ะ 50 บาท แต่เขาก็มีขายแบบ 30 40 50 แล้วแต่เราจะเลือกเนาะ พอเดินออกมาฝั่งถึงหน้าวัดเราก็ทำบุญเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชายเขาก็แบบช่วงนี้เขาสายมูค่ะ <laughs> ก็เดินมาฝั่งซ้ายนะคะ ที่เราจากท่าเรือเมื่อกี้เนาะ ก็เหมือนส่วนใหญ่จะเป็นคาเฟ่ค่ะ นี่เราก็เจอคาเฟ่ร้านหนึ่งแหละ อันนี้ชื่อร้านกาแฟบ้านเลขที่1ใช่ไหมคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ จริงๆเราเดินเข้าไปอีกนะคะ แต่ว่าร้านที่เราไปมันปิดเนาะ ก็เลยเดินย้อนออกมาเป็นร้านเนี้ยค่ะ คาเฟ่โจรมุมตึก ร้านนี้ก็วิวดีค่ะ ก็นั่งชิลได้ ก็มีตรงที่นั่งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ แล้วก็ข้างๆเหมือนจะเป็นร้านอาหารเนี่ยค่ะ ใครหิวใครอยากหาของกินก็เดินได้ทั่วเกาะเลยค่ะ แบบของกินเยอะมาก ทั้งของกินเล่นอาหารจริงจัง อันนี้เราก็ได้แล้วค่ะ ได้ของที่เราไปเอามาแล้วนะคะ นี่ค่ะของของเรา ภูมิใจมากเลยค่ะ ก็นั่งอยู่พักนึงเหมือนกันค่ะ ลมเย็นมากเหมือนจะหลับเลยค่ะ เราก็เลยแบบกลับแล้ว เราอยู่ที่นี่ประมาณเกือบครึ่งวันเหมือนกันนะคะ เดินย้อนไปย้อนมา สุดท้ายเราก็กลับทางเดิมค่ะ ก็นั่งเรือกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ค่าเรือก็เหมือนจะคนละ3 บาทค่ะ ไม่แพงค่ะ นั่งย้อนกลับไปกลับมา วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันว่างวันประทับใจอีกหนึ่งวันนะคะ ที่รู้สึกว่าแบบสนุกค่ะ ก็คือได้เดินเล่นเนี่ยของกินวันชิลๆลมเย็นๆ แล้วก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ใครอยากลองปั้นเครื่องปั้นดินเผาอะค่ะ มาทำที่นี่ได้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แล้วเราก็เดินเลาะกลับมาทางเดิมนะคะ แล้วก็ขากลับเนี่ยเราจะไม่ได้นั่งเรือกลับท่าเรือสาทรแล้วนะคะ เราจะนั่งรถเมล์กลับไปลงที่อนุสาวรีย์ค่ะ เนี่ยค่ะ ขากลับจริงๆขามาเพื่อนๆจะนั่งรถเมล์จากอนุสาวรีย์มาก็ได้นะคะ สาย 166 ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ขากลับเราก็จะนั่ง 166 เหมือนกันค่ะ เป็นรถเมล์แอร์นะคะ นั่งแป๊บเดียวค่ะถึงเลย เพราะว่ารถเมล์นี้มันขึ้นทางด่วนนะคะ แล้วก็ลงตรงอนุสาวรีย์ นี่ก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ เดินมาจนถึงป้ายรถเมล์นะคะ ก็รอแป๊บนึงค่ะ ค่ารถเมล์ก็คนละ 22 บาทนะคะ ถ้ารถเมล์มาเราก็ขึ้นได้เลยค่ะ นี่ก็ขับไปเรื่อยๆค่ะ รถเมล์นี่ค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะ อนุสาวรีย์เขาก็จะมาจอดตรงฝั่งพหลโยธินนะคะ ฝั่งเกาะพหลโยธินเนาะ ตรงฝั่งโรงพยาบาลพระมงกุฎอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะถ่ายป้ายรถเมล์มาให้ดูนิดนึงนะคะ ใครจะมาขึ้นจากอนุสาวรีย์เพื่อไปเกาะเกร็ดนะคะ
ก็ให้ไปลงตรงท่าน้ำปากเกร็ดนะคะ
ก็คือผ่านเลยก็เนี่ยค่ะ จุดขึ้นนะคะ ฝั่งที่จะไปทางอารีนะคะ ก็คือให้ไปรอตรงนั้นเนาะ นี่ค่ะ เส้นทางของเราวันนี้ก็เที่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ
หวังว่าทริปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ